อยู่แล้วครับ ลูกไหนดีครับเสนก เปลี่ยนมาหน้าซ้ายโอ้โหแล้วซ้ายผ่านตลอดครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าเก่งไม่มีที่ให้ผ่านครับ สังเกตดูนะทุกคนว่าลูกในชุดแรกที่เสิร์ฟกินน้องเก่งเนี่ยคือลูกที่สุดเส้นจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ลูกเสิร์ฟเซนนกเนี่ยมีแต่น้ำหนักนะครับ สกอร์อยู่ที่4-8ครับจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ของเจ้าเก่งน้อยประขามแล้วดูจังหวะการเสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดอยู่ครับเสนก ยกกลับเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วใส่แล้วครับลูกนี้ครับ มาดูที่จังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ครับ ดูจังหวะการเสิร์ฟหน้าขวาเปิดหนึ่งครับเก่งแล้วยกไหลถึงหน้าเน็ตมาลูกนี้ครับ โอ้โหไม่กินแล้วครับยอดมนุษย์ครับ เอาเลยครับ อะไรที่มันแน่นอนตอนนี้มันเริ่มจะไม่แน่นอนแล้วครับ เอางี้ก่อนนะถึงแม้ว่าน้องเก่งจะชนะหรือแพ้ตอนนี้นะแต่บอกเลยว่าโอ้โหยอดมนุษย์เนี่ยครับ รับลูกเสิร์ฟนี่ดีจริงๆครับโอ้โหแล้วดูครับ มาแล้วครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเจ้าเก่งน้อยประขามครับโอ้โหดูครับ ตอนนี้ครับโดนล็อกที่8มายาวๆเลยครับ ยาวๆเลยครับตอนนี้ครับแล้วเข้าช่องกลางมาลูกนี้ หลุดออกด้านหลังไปครับโอ้โหถ้าลงเมื่อสักครู่นี้ผมก็ว่าตัวใครตัวมันเหมือนกันแหละสำหรับผมอะ เป็นหมื่นถ้าแอดถ่าย ครับผมแต่ทางนี้นั้นแหละครับเป็นแนวทางเพื่อการพัฒนาครับทุกคน นะครับ เป็นแนวทางเพื่อการพัฒนาครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่8-5ครับ มาดูที่จังหวะการเสิร์ฟครับ โอ้โหน้องเก่งลูกนี้เหมือนตัดสินใจไม่ขาดครับ กึ่งๆจะปล่อยออกครับเจ้าตัว สกอร์อยู่ที่9-5ครับ ได้มา1แต้มเมื่อสักครู่นี้ครับพี่นก มาดูลูกนี้ครับว่าจะเสิร์ฟไปยังไงครับ มาดูลูกนี้ครับว่าจะเสิร์ฟไปยังไงครับ เปิดครับพี่เก่งยกขึ้นมาแล้วได้เห็นลูก sunback แล้วครับ โอ้โหแล้วดูครับ ถูกที่ถูกเวลาพอดีเลยครับจังหวะการรับลูกนี้ครับ โอ้โห มาดูเกมเสิร์ฟนี้กันสกอร์10-5ครับ ไหลไปอีกแล้วครับ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ของเซียนนกบุรีรัมย์ครับ เสิร์ฟมาแล้วน้องเก่งเปิดยกขึ้นมาแล้วลูกเตะสวยๆครับเก่งบ้านมะขาม สกอร์อยู่ที่5-10ครับ เกมเสิร์ฟเจ้าเก่งลูกนี้ก็หน้าขวาเสนกเปิด โอ้โหแล้วยกเข้ามาลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ สวัสดีพี่การด้วยนะครับ ก็ มองไปทางขวามือแอดก็เห็นแล้ว หมายถึงอะไรเอ่ย อ๋อเหรอครับเพจไหนครับ โอ้โหลูกนี้หลุดยังได้อยู่ครับเจ้าเก่ง ยอดมนุษย์ตีหัวโอ้ตีหัวไม่เป็นจริงกันน้องเก่ง น่าจะขึ้นไปที่11-5นะครับ ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ ออกครับลูกนี้ครับ โอ้โหถ้าไม่ออกลูกเมื่อสักครู่นี้น่าจะหนักพอสมควรเลยครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเก่งกันบ้างกันหน้าขวาเสนกเปิดได้แล้ว ยกขึ้นมาให้กับพี่ก้องแล้วไกลครับลูกนี้โอ้โห แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับถึงแม้ว่าลูกมันจะไกลหน่อยครับ ถามว่าเราดูกันมาถึงตอนนี้เนี่ย คือก็ต้องบอกว่าน้องเก่งอะเอาพูดแบบภาษาบ้านๆแม่งก็โคตรเก่งแล้วครับจริงๆถึงแม้ว่าน้องเก่งมันชนะไม่ได้วันนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรเก่งแล้วครับดูจังหวะการรับการเล่นลูกก็รู้แล้วครับ ว่าน้องมันเก่งเก่งขนาดไหนถ้าเป็นคนเดียวอ่ะโอ้ก็น่าจะเหนื่อยครับที่จะเอาน้องเก่งอยู่ครับ แต่วันนั้นที่น้องเก่ง เจอเตยเนี่ยก็เป็นอีกแบบนึงนะต้องดูนะเพราะเตยก็เป็นยอดมนุษย์คนหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับ โอ้โหน้องเก่งยังเอาอยู่ครับตอนนี้ครับ ยังล็อกไว้อยู่ครับน้องเก่ง มาดูกับเจ้าเก่งครับสกอร์ครับ มาดูที่จังหวะการเสิร์ฟแล้วกล้าเสิร์ฟช่องกลางโอ้โหนี่ครับ ต้องบอกว่าลูกนี้คือลูกที่ได้แต้มในตอนนั้นเลยนะโอ้โห เอาเลยครับแล้วลูกนี้ออกครับพี่นกเอ้ยพี่ก้อง เป็นแต้มของเจ้าเก่งบ้านมะขามครับ6-11ครับ เปิดครับ แล้วยกเข้ามาลูกนี้ไกลแล้วครับโอ้โหเนี่ยครับ คือจริงๆก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าพี่นกกับพี่ก้องเองจริงๆก็มีข้อผิดพลาดในการรับลูกแรกหลายลูกนะครับนั่นคือแสดงให้เห็นว่าลูกเสิร์ฟน้องเก่งเองเนี่ยก็กดดันได้นะครับแต่ด้วยความที่เป็น2คนเนี่ยครับทุกคนมันไม่ใช่ว่าได้แล้วมันจะได้แต้มเลยครับ แก้ option 2-2น่าจะมาโอ้โหเอาใครมายืนคู่เก่งนะครับให้มันเตะกันได้ครับ คือพี่ๆที่กรุงเทพ วิเคราะห์กันเนี่ยคือน้องเก่งเป็นรองทุกเหลี่ยมจนบางคนนะครับบอกว่าอ้าวน้องเก่งเป็นรองทุกเหลี่ยมเลยเหรอครับคือจะแพ้ทุกเหลี่ยมเลยเหรอที่เตะนะครับ แบบนั้นเลยนะครับมาดูที่จังหวะการเสิร์ฟครับลูกนี้ครับ ก็สู้กันยากแล้วครับสกอร์ตอนนี้เหลือแค่แต้มเดียวนะลูกเมื่อสักครู่นี้หลุดนะขอโทษทีนะครับ พอดีมีสายเข้าโทรศัพท์เครื่อง พี่อาร์ตในขอโทษทีนะครับ เอาเลยครับมาดูครับ แป๊บนึง มาดูลูกนี้ครับว่าจะปิดเกมได้ไหมครับเสนก ใช่ครับถ้าเป็น 2-2 สกอร์อยู่ที่ 7-12 ครับ โอ้โหพี่ก้องครับเกินไป มาดูครับว่าจะปิดแมตช์นี้ได้ไหมครับ สกอร์ 22-7 ครับต้องการเพียงแค่แต้มเดียวครับเสนกบุรีรัมย์ เอาเลยครับมาดูครับเจ้าเก่งครับ นะครับ ผู้กองครับไม่มั่นใจนะครับคือผมลืมตารางนะครับ เอาเลยครับแล้วทัดเน็ตครับยังไม่ยอมครับเก่งบ้านมะขาม ยังไม่ยอมครับ คู่เดียวตอนนี้ก็จะไม่ไหวแล้วครับ ลงสาวตีแอด มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โหตัดสินใจลูกนี้ครับ ตัดสินใจดีนะลูกนี้นะแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ถึงนะอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูครับว่าลูกนี้จะสามารถปิดเกมได้ไหมครับ โอ้โหแล้วเก่ง แล้วก็ต้องยอมเลยครับว่าดีมากจริงๆครับพี่นกพี่ก้องดูครับสปิริตน้องเก่งครับถึงแม้จะแพ้ครับแต่ไม่มีสายลมครับ เสียใจครับเจ้าตัว เพราะว่าอย่างว่าเลยครับถ้าชนะนะครับก็ได้ค่าขนมนะครับ